สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และในคลิปนี้เราจะมาสุ่ม Summer Seed Pack กันนะครับ โดยพี่เนี่ยจะสุ่มทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็คด้วยกัน เพื่อที่เราเนี่ยจะตามหาเจ้าต้นหูช้างหรือว่าต้น Elephant Ear มีโอกาสออกเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทุกคน อ่า แล้วเราต้องอาศัยเนี่ยดวงจำนวนมากเลย ซึ่งทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าดวงพี่เนี่ยเกลือมากๆกับการสุ่มแพ็ค มาลุ้นกันว่าเราจะได้เจ้าต้น Elephant Ear หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าทุกคนไม่อยากจะใช้ดวงเนี่ยต้องนี่เลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงสุดแรงจาก map Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใหม่ของช่องเรากับ Nemo Shop ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าครับกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็คกับ Summer Seed Pack นะทุกคน ดูซิว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็คจะเกลือหรือเปล่านะทุกคน โอ้โห อันนี้ลองสูตรกด skip ก่อนนะ ไม่ได้ <laughs> เปิดมาก็แคนตาลูปเลย มา เฮ้ย อันนี้ได้ดอกไม้ใหม่ครับ Purple เอ้าอันเดิมครับผม มา รัวๆ เปิดทีเผลอ โอ้โห ยังไม่มานะครับ ต้นหูช้าง โอเค นี่ครับ White Carrot สิบแพ็คอย่างรวดเร็วครับ โอ้โห แครอทสอง <laughs> หมดไปแล้วทุกคน ต้นหูช้างยังไม่ออกเลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดในรถขนผลไม้กันดูนะครับทุกคน นี่ครับ แบบซูมๆเลย ซูมๆ มา อันนี้แบบไหลครับ โอ้โห Rosy Delight ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ยากเหมือนกันนะครับ โอ้โห White Carrot เอาแครอทมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ย ไปกันต่อครับ สิบแพ็คผ่านไป Parasol Flower ครับผม โอ้โห แครอทมาอีกแล้ว ต้นแพร โอ้โห แครอท จะได้แครอทร้อยเมตรหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย Rosy Delight ไม่ได้ครับ หูช้างอยู่ไหน เห็นน้องๆในช่องเนี่ยเปิดกันไม่กี่แพ็คก็ได้กันแล้วนะ ต้นหูช้างอ่ะ พี่ยังไม่ได้สักอันเลย โห ยังไม่มานะครับ อย่าบอกนะว่าเทพเจ้าแห่งความเกลือเนี่ย ยังอยู่กับเรา ใครก็ได้เอาเทพแห่งความเกลือออกจากพี่ที โอ้โห ชีวิต เฮ้ย นี่ไงได้มาแล้วครับหนึ่ง Rosy Delight โอเค เหลือต้นหูช้าง โอ้โห สูตรรถเข็นได้ผลหรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่ได้ผลแล้ว มาสูตรต่อไปครับ เปิดบนร้านค้าเลย Harvest Shop มา รัว ทีเผลอ ไปต่อ โอ้โห แครอท เอามาทำไมเยอะแยะ แครอท โอ้อีกแปดนาทีจะถึงช่วงกิจกรรมด้วยนะครับ Parasol Flower อ่านพี่อ่านถูกไม่รู้เนี่ย <laughs> โห White Carrot ต่อครับผม อันต่อไปครับ Cantaloupe Legendary หูช้างอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โห ไม่มาครับ นี่เราเปิดบนร้านค้ายังไม่ได้เหรอ ปล่อย ปล่อยไหลแล้ว ปล่อยไหล Summer Seed Pack มีอยู่จริงหรือเปล่า โอ้โห ดวง <laughs> ดวงสุดยอดมากทุกคน ไปแล้วครับ สามสิบ แพ็ค อันต่อไป โอเค ไม่มาครับ ได้แคนตาลูปมา รู้เรื่อง แครอท แคนตาลูป โอ้โห โชะ นี่ ไม่ได้การละ ต่อไปครับ เราจะไปเปิดหน้าร้านลุงไข่ฮะ ลุงไข่ หูช้างจงมา โอ้โห White Carrot ต่อครับ ไปกันต่อ โอ้ Rosy Delight หนึ่งอันนะฮะทุกคน อันนี้จะเข้าสู่แพ็คที่สี่สิบแล้วนะ แบบปล่อยไหลไม่ได้เหรอ ลูกแพรครับ ปั๊บกดทีเผลอไหล ทีเผลอ <laughs> ร้อยห้าสิบแพ็คโหอันนี้แบบปล่อยไหลกับกด skip สลับกันนะครับเนี่ยโหแครอทมาอย่างตึงอะ คลิป เฮ้ย อีกนิดเดียวเองทุกคนโห skip ไวไปปะเนี่ย นึกว่าจะโดนเฉียดนิดเดียวเองอะเมื่อกี้ โอ้โหแครอทต่อครับ โบะเออ มาเด้ มาเด้ลุง ลุงเอาต้นหูช้างมาลุง วันนี้มันต้องได้ โอ้โห ลุงไข่ ขอพรลุงไข่หน่อยครับ ลุงไข่ ลุงไข่บอกเอาไปไกลๆไป <laughs> ห้าสิบแพ็คแล้วนะลุง โอ้โหยังไม่ได้ครับผม ลุงครับขอเหอะ please ให้เป็นบุญกับช่องมั่งว่าเปิดได้ออกคลิปเนี่ย ทำคลิปเปิดแพ็คที่ไรคือเกลือตลอด โอ้โหลุงแครอทต่อครับผม โอ้โหไม่ได้ครับเปลี่ยนมั่งครับไปร้านเกียร์มั่ง นี่ครับมาเปิดในร้านเกียร์ครับ อ้าวหันหน้ามองหันหน้ามองแบบนี้ต้องกดที่เผลอครับ โอ้โห เอลอยเอลอยบอกว่าไม่ได้หรอกน้องชาย <laughs> มา ร้านเกียร์นี่มันต้องได้นะสูตรร้านเกียร์เนี่ยทุกคน ไม่งั้นเราจะย้ายร้านนะถ้าร้านนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหย้ายร้านไปเรื่อยครับปล่อยไหลเอ้ยไม่ได้ปล่อยไหลยังไม่ได้นะครับทุกคนโอ้โหไม่โผล่เลยอะ มีอยู่จริงหรือไม่ครับผมต้นหูช้าง เดี๋ยวบอกนะว่าหูช้างล้างแค้นนะเดี๋ยวต้องทำคลิป เอ ไอ ต้นหูช้างอีกนะ <laughs> อาการไม่ค่อยดี คือ เอ็น พี ซี แบบมองหน้ากันหมดแล้วอะ จะเข้าสู่แพ็คที่หกสิบแล้วนะครับตอนนี้ มา อือหือสุด สุดจริงขอร้านเกียร์เจ็ดแพ็คเถอะ พีซ อีกหกแพ็ค ไม่งั้นย้ายร้านแล้วนะ <laughs> Rosy Delight โหนี่ skip กับปล่อยไหลสลับกันนะเนี่ยทุกคน สูตรร้านขายของใช้ได้ไหมเนี่ยอีกสามแพ็คครับร้านนี้โอ้โห โอ้โห what นี่กดที่เผลอมา อีกแพ็คนึง what โอ้โหย้ายร้านละไปร้าน cosmetic ก็ได้เออนี่ cosmetic ลุงขอผมอยู่ด้วยนะลุงผมเปิดในร้านลุงนี่แหละลุงไอแซคนะครับเนี่ย เปิดใกล้ๆลุงเลย ลุงบอกขอให้เองได้แล้วกัน <laughs> แครอทอีกแล้วครับ ลุงขอสักยี่สิบแพ็คออกนะลุงโอ้โห มันเลยไปครับทุกคนต้นหูช้าง โหถ้าปล่อยไหลได้ไหมเนี่ย ลุงขอผมเถอะโอ้ my god โอ้พระเจ้าจอร์จลูกแพร มาครับไปต่อครับลุงบอกไปต่อเลยหนู ไอแซค ลุงบอกไปต่อเลยหนูไอหนูไม่มาเลยครับลุง โอ้โหวายแครอทครับจะแปดสิบแพ็คแล้วนะครับเนี่ยเอาแบบไม่กด skip นะครับลุงลุงบอกเองใจเย็นๆได้แน่นอนวันนี้โอ้โหลุงให้กำลังใจมากเลย โหได้ก็แย่แล้วลุง <laughs> ไปกันต่อครับ ลุงบอกไปต่อเลย ยังไม่มาครับลุง มา ไม่งั้นผมจะงอนลุงแล้วนะ ถ้าลุงไม่ให้อ่ะ โอ้โห ลุงขอสิบแพ็คนะลุง บอกได้เลย จัดไปไอ้หนู จัดไปไอ้หนู <laughs> โคตรเค็มครับผม โอ้โห ขอแค่แปดแพ็คนะลุง ลุงไอแซคของดี ของดีมาแล้ว โอ้โห ของดีมาแล้ว มาแล้ว ยังไม่มา ของดีกำลังจะมา กำลังจะมา โอ้โห เลยไปอีกแล้วครับ อันนี้จะไม่กด skip แล้วนะ ของดีมาไหม โอ้โห ไม่มา อะไรของลุงครับเนี่ย อีกสี่แพ็คเองครับ ลุงดวงเกลือปะเนี่ย ลุง โอ้โห อีกแพ็คเดียว โอ้โห ลุง ขอเหอะ แพ็คเนี้ย นี่กดทีเผลอไม่ได้ แพ็คสุดท้ายของลุง มา สู่ร้านค้า โห ไปแล้วลุง งอนแล้ว ไม่มาแล้วซื้อร้านเนี้ย นี่ครับ เปลี่ยนร้านดีกว่าครับ มาร้านลุงทอมดีกว่า เอ้ย ร้านเมล็ดพืชได้แน่นอนครับผม ร้านเมล็ดพืชมันก็ต้องได้เมล็ดงวงช้างแน่นอน เอ้ย เมล็ดหูช้าง งวงช้างมาตั้งไหนเนี่ย ลุงขอเมล็ดหูช้างนะ สี่สิบแพ็คนะลุง ได้ไหม โอ้โห ลุงบอกไม่ให้ครับ เป็นร้านขายเมล็ดมันต้องมีดวงทางนี้สิ โอ้ my god ไปกันต่อครับ มา โอ้โห ลุง ไม่โผล่เลยครับ ร้องไห้แล้วนะ แบบเนี้ย ร้องไห้แล้วนะ <laughs> มีใครสงสารพี่บ้างเนี่ย <laughs> น้องบอกไม่สงสารนะพี่ สมน้ำหน้ามากกว่า โอเค มาแล้วครับ ต้นแพร อีกสามแพ็ค อีกสามแพ็ค โห summer มาพอดี ซัมมง summer ไม่สนแล้วตอนเนี้ย โอ้โห summer ออกนี่คือต้นหูช้างต้องออกแน่นอนครับ โอ้โห หมดไปแล้วครับหนึ่งร้อยแพ็ค น้ำตาจะไหล เฮ้ย โอ้ my god <laughs> นิดเดียวอีกแล้ว โคตรแกงอ่ะ ทำไมคนอื่นเขาได้ง่ายกันจัง พี่ได้โคตรยากเลยทุกคน อยากจะร้องไห้ มันแบบเฉียดไปเฉียดมาหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โห มาครับ แพ็คที่หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยสิบ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ หนึ่งร้อยสิบ แน่นอน ของแท้ ลุงบอกของแท้เลย ย้ายฝั่งมั่ง ลุงทอม ย้ายฝั่งมั่งนะ โอเคเลยหนู <laughs> ลุงทอม โอ้โห มาไหมเนี่ย Parasol Flower ได้อย่างเยอะครับผม อันนี้ โอ้โห แค่เฉียดเองอะยังไม่ได้เลย มันจะออกแพ็คที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห Rosy Delight ไม่ได้ครับ แพ็คที่ร้อยสิบผ่านไปนะทุกคน นี่แน่ กด skip ซะเลย โมโห โมโหแล้วนะลุง โมโหแล้วนะ ไปรัวๆเลยครับ แบบนี้ ร้อน ร้อนจี ร้อนจี โอ้โห คลิกรัวจัด มันต้องได้แหละลุง ร้านเมล็ด โอเค อีกสี่แพ็ค อีกสี่แพ็คไม่ได้ผมไปนะ ผมงอนลงจริงด้วย โอ้โห มาครับ มา มา โอ้โห ไปละ งอน มาร้านอุปกรณ์ก็ได้ อาจจะโชคดี ปล่อยไหลไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา ยังไม่มา เหลือแค่สามสิบแพ็คเท่านั้นนะครับทุกคน โอ้โห ร้านอุปกรณ์บอก โอ้โห มันจะมาได้ได้ยังไง ร้านนี้ไม่ขายอุปกรณ์ ไม่ได้ขายเมล็ดพืช โอ้โห เอาครับผม ยังไม่ได้ครับ นี่ เป็นไงน้ำตาจะไหล โอ้โห เริ่มเงียบแล้ว <laughs> เริ่มเงียบจัดๆ โอ้โห ไวแครอท โอ้โห ไปก่อนนะลุง โอเคครับ มาที่สวนของเราดีกว่าครับ อาจจะโชคดีเปิดได้ที่สวนก็ได้นะ เดี๋ยวปล่อยให้ไหลๆเลย กับอีกยี่สิบแพ็คสุดท้ายนะครับ อืม ไปแล้วครับหนึ่ง รอลุ้น โอ้โห สองครับ แพ็คที่สามจากยี่สิบแพ็คสุดท้ายนะครับ สาม โอ้ย เริ่มไม่ไหวละ ชีวิต แคนตาลูป โอ้โห กด skip ซะเลย อีกสิบห้าแพ็คนะ หรือมันจะออกแพ็คสุดท้ายทุกคนว่าปะ เป็นไปได้ปะ โอ้โห ไวแครอท โอ้โห ลูกแพร <laughs> จะโอ้โหทำไม <laughs> แคนตาลูปครับผม โอ้โห เริ่มเหงาแล้วเนี่ย เปิดคลิปมายังคึกอยู่เลยอะ Mystical Uncommon อีกสิบแพ็คครับผม โอ้โห นี่ครับ มาเปิดบนต้น candy เลยดีกว่า สิบแพ็ค มา เนี่ยมันมีออร่าด้วย ออร่าแสบตา โอ้โห ได้ไหมโอ้โห แสบตาเกิน ต่อไปครับ ไม่ได้ครับ อีกแปดแพ็ค มา รัว จัดไป โอ้โห จัดไป โอ้โห ไวแครอท อีกสี่แพ็ค มา โอ้โห Rosy Delight อีกแล้ว สี่แพ็คสุดท้าย หูช้างมีอยู่จริงไหมเนี่ย อีกสองแพ็คครับทุกคน ไหลๆไปเลย ไหลๆไปเลย โอ้โห Parasol Flower แพ็คสุดท้าย โอ้โห เหลือแพ็คสุดท้าย มา ขอให้ได้ที่เหอะ แพ็คสุดท้าย เรียบร้อย โรงเรียนเกลือครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแพ็ค ผ่านไปเรียบร้อยไม่ออกมาสักเม็ดเดียวนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อต่อไปนะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บแพ็คนิดหน่อยนะทุกคน ขอขอบคุณร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของทางช่องนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคน ขอบคุณครับ